โอมชานติ วันนี้วันที่เก้าเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกไม่สามารถรับอาณาจักรของโลกได้ด้วยพลังทางกาย สำหรับสิ่งนี้ลูกนั้นต้องการพลังโยคะ นี่เป็นกฎ คำถามของเมอร์ลี ในประเด็นใด ชิบบาบาได้รับความอัศจรรย์ใจด้วยตัวของท่านเอง คำตอบบาบาพูดว่าเพียงแต่ดูซิว่า มันเป็นความมหัศจรรย์อะไร แม้นพ่อนั้นสอนสิ่งนี้ให้กับลูก พ่อนั้นก็ไม่ได้ศึกษา อยู่กับใคร ไม่มีใครเป็นพ่อของพ่อ ไม่มีใครเป็นครูของพ่อหรือกูรู พ่อนั้นไม่ได้กลับมาเกิดในวงจรโลก พ่อนั้นยังบอกลูกถึงเรื่องราวของชาติกำเนิดของลูกได้ทั้งหมด พ่อไม่ได้เข้ามาสู่วงจรของ แปดสิบสี่ ชาติ แต่พ่อนั้นได้ให้ความรู้ของวงจรนี้กับลูกอย่างแม่นยำ สาระของคุณธรรม จุดแรก จงลืมความสัมพันธ์ยุคเหล็กของลูกทั้งหมด ซึ่งเดี๋ยวนี้ได้มาเป็นบ่วงพันธะและพิจารณาตัวลูกเอง เป็นบรามินในยุคบรรจบพบกัน ฟังกีตะที่แท้จริงแล้วถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆ จุดที่สอง โลกเก่านี้กำลังจะจบ เพราะฉะนั้นให้ใช้ทุกสิ่งที่ลูกมีในหนทางที่มีค่า เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน เพื่อที่จะเปลี่ยนมนุษย์ธรรมดาให้เป็นเทพ ให้เปิดโรงเรียนและพิพิธภัณฑ์ พรของบัพดา ขอให้ลูกนั้นจงอดทน และอดทนต่อทุกเหตุการณ์ด้วยความรัก โดยการเข้าใจคำสั่งของพ่อ ลูกบางคนพูดว่าแม้นพวกเขาจะถูก มันก็คือพวกเขาผู้ที่จะต้องอดทนต่อทุกสิ่งและตายในทุกเหตุการณ์ อย่างไรก็ตามการอดทนหรือการตายในหนทางเช่นนี้หมายถึงการรับอันดับ ในวิชาของคุณธรรม เพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวที่จะต้องอดทนต่อบางสิ่ง ลูกบางคนนั้นอดทน ต่อบางสิ่ง แต่มีความแตกต่างระหว่างการอดอดทนต่อบางสิ่งด้วยการบีบบังคับ และอดทนด้วยความรัก ลูกนั้นไม่ได้อดทนเพราะเหตุการณ์แต่เป็นคำสั่งของพ่อ ที่อดทน ดังนั้นการพิจารณาว่ามันเป็นคำสั่งที่จะอดทนด้วยความรักก็หมายถึงการปฏิรูปตัวลูกเอง แล้วลูกก็จะได้รับคะแนนสำหรับสิ่งนั้น คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่รับประทานการบำรุงของความสุขจะคงอยู่อย่างมีสุขภาพดีได้ตลอดเวลา อัจฉะโอมชานติ